วันนี้มาในธีม เสื้อคู่อีกแล้ว ชอบใส่เสื้อคู่พี่เชียร์ชอบใส่เสื้อคู่ไทยแลนด์โอ้ย โอ้ยเอาออกจากหัวพี่ทีดิ โอ้ย ไม่อยากใส่เสื้อคู่กันแล้วหรอ ทำไมอ่ะ มันไม่สบายหรอหรืออะไร ล้างหน้าดีกว่ามาเช็ดเครื่องสำอาง แดง ความลับของผู้หญิงนะ อันนี้ของเชียร์นะ มา เราก็ต้องเช็ดด้วย อันนี้ก็คือแผ่นของมีโชคนะ หูผมมันมากต้องสระแล้วมั้ง <laughs> ต้องสระไหมผมอะ มาดมดม อาบน้ำดีกว่าอาบน้ำดีกว่า มงมง <laughs> ไหว